How could you ever love me? You don't even see me.
หลังจากโค้ชซิโก้พาทีมไปถล่มเอาชนะเวียตเทล เอฟซี แชมป์เก่า สามประตูต่อศูนย์ ก็ทำให้ทีมทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของศึกวีลีกในขณะนี้นะครับ ขณะที่อดีตกุนซือของไซง่อน เอฟซี ยังได้ออกมากล่าวชื่นชมโค้ชซิโก้เป็นอย่างมากอีกด้วยนะฮะ โดยวูเทียนทานให้ความคิดเห็นผ่านหนังสือพิมพ์โฮจิมินห์ซิตี้ว่า ผมดูการเล่นของฮองอัญญาลายมานาน ผมรู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดี ก่อนหน้านี้พวกเขาขาดเพียงแค่โค้ชที่เหมาะสม ที่จะดึงศักยภาพของผู้เล่นที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี จากอะคาเดมี่อาร์เซนอล จี เอ็ม จี ตอนนี้พวกเขาค่อนข้างมีความมั่นใจ เมื่อได้โค้ชซิโก้เข้ามา ที่เข้าใจรูปแบบการเล่นและความสามารถของผู้เล่นแต่ละคน ได้อย่างรวดเร็วในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ก่อนหน้านี้ฮองอัญญาลายเล่นบอลสั้น หลังการเสริมเคลลี่เมโมวิสวัสเข้ามา จากนั้นพวกเขาก็คิดว่าทีมอ่อนแอในการเล่นเกมบุก พวกเขาจึงหันไปเล่นบอลยาว และพึ่งพาผู้เล่นเหล่านี้ ซึ่งนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ เกียรติศักดิ์ได้เข้ามาออกแบบการเล่นในรูปแบบใหม่ โดยการสร้างเกมจากแดนหลังใช้การต่อบอลสั้นเคลื่อนที่เชื่อมบอล หากคุณดูและวิเคราะห์รูปแบบการเล่นของฮองอันตรายในตอนนี้ ก็จะเห็นว่าพวกเขาเล่นคล้ายกับทีมชาติไทยในยุคของเกียรติศักดิ์เลย ฮองอันตรายแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นทีมที่น่ากลัวมาก เมื่อพวกเขาเจอกัปตันที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของนักเตะ ในส่วนทางด้านแฟนบอลเวียดนามก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากที่อ่านบทความนี้เดี๋ยวเราไปดูกันพวกเขาจะมี ทัศนคติยังไงกันบ้างไปติดตามกันนะครับ ฤดูกาลนี้เล่นกันได้ดีแม้ผมจะเป็นแฟนบอลของฮองอันเดไลแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะคว้าแชมป์ได้ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักปีกว่าที่จะเข้าสู่ฟอร์มมาตรฐาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมที่มีซูเปอร์สตาร์มากมายแต่กลับดิ้นรนพยายามหนีตกชั้น มาตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปี ไม่รู้ว่าทำไมแค่เปลี่ยนโค้ชกลับเปลี่ยนไปเป็นคนละทีม ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า รูปแบบการเล่นของเกียรติศักดิ์ในการคุมทีมฮองอันตรายนั้นเหนียวแน่นมาก พวกเขาไม่ค่อยเล่นบอลยาว ก่อนหน้านี้พวกเขาอาศัยส่วนเชิงในการวางบอลยาว ซึ่งไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นัก แต่ว่าตอนนี้พวกเขาพึ่งพาเทคนิค การเคลื่อนที่และการวิ่งได้ดีมาก เล่นบอลได้ฉลาด เช่นลูกที่สองที่ยิงเวียดเทล ใช้การโจมตีเพียงแค่สามคนก็ได้ประตูมาอย่างสวยงาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ในยุคของเกียรติศักดิ์ไทยเล่นบอลสั้นได้ดีมาก ยอมรับเลย เวียดนามในตอนนั้นไม่มีทางที่จะเสมอกับไทยได้ และก็อย่าฝันว่าจะชนะด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ครูดีมันก็ย่อมมีลูกศิษย์ที่ดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ มันแค่เริ่มต้นเอง พูดเร็วเกินไปหน่อยไหม อย่าบอกนะว่าในที่สุดกลายเป็นเหมือนเมื่อปีก่อนๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ หากว่าคุณย้อนกลับไปดูตารางคะแนนในช่วง หกถึงเจ็ด ปีคืนหลัง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มา สถานการณ์ของทีมหนีตกชั้นแทบทุกปี แล้วพวกคุณจะไม่ให้เราทึ่งกับการคุมทีมของเกียรติศักดิ์ได้อย่างไรกัน คอมเมนต์ที่ แปด นะครับ ควบม้าให้วิ่งในระยะทางที่ไกลๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเป็นม้าหรือว่าลากันแน่ คอมเมนต์ที่ เก้า นะครับ การที่เขาทำให้คองเฟืองกลับมาเป็นเหมือนอย่างชนาธิปได้ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเก่งมากแล้ว ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบ นะครับ คองเฟืองถูกรีเซ็ตให้กลับมาเหมือนอย่างเมื่อตอน ยู สิบเก้า มันเป็นผลงานของเกียรติศักดิ์ก็ว่าได้ พวกเราต้องชื่นชมเขานะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันก็เช่นเดียวกันกับมิสเตอร์ปาร์ค ซึ่งโค้ชนั้นมีความสำคัญมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ รูปแบบสไตล์การเล่นของฮองอันยาลายสวยงามมาก พวกเขามีโค้ชฝีมือดีคอยดูแล ยิ่งทำให้ทีมมีศักยภาพ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ฮองอันยาลายปีนี้อันตรายมากและน่าจับตามอง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชเกียรติศักดิ์ว่าจะบรรลุเป้าหมายในการพาทีมไปเล่น เอ เอ แอล ได้หรือไม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมคิดว่าเกียรติศักดิ์เข้ามาปรับปรุงศักยภาพของทีม ให้มีความแข็งแกร่งขึ้นมาก รู้จักการเลือกนักเตะต่างชาติที่เหมาะสมในการใช้งาน หวังว่าปีนี้เขาจะประสบความสำเร็จนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ทำไมถึงจ้างโค้ชไทยคนนี้ ก็คงจะได้คำตอบกันแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วูเทียนทานเป็นโค้ชคนเดียวที่สามารถเอาชนะฮองอัญญาลายได้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด งั้นเหรอ ผมเห็นแต่เขาใช้รถบัส สิบ ชั้น เพื่อหยุดการโจมตีของฮองอัญญาลายนะ คือในเกมเปิดสนามวูเทียนทานก็ยังเป็นโค้ชให้กับไซง่อน เอฟ ซี อยู่นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสคุมทีมดวลกับโค้ชซิโก้ แต่ว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ลาออกเพื่อมาเป็นผู้อำนวยการให้กับทีมเยาวชนของ พี วี เอฟ นะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ โค้ชซิโก้สร้างทีมชาติไทยและเอาชนะเวียดนามได้หลายต่อหลายครั้ง ด้วยรูปแบบและสไตล์การเล่นเช่นนี้ มันเป็นรูปแบบการเล่นที่สวยงามควรค่าแก่การรับชมมาก คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ เขาทำให้คองเฟืองกลับมาและมีประโยชน์มากกว่าแต่ก่อน <laughs> คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ นายดึกชวนซิโก้กลับมา เราต้องขอบคุณเขานะ ที่ตาถึงมาก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ หากว่าพูดถึงแท็กติกของซิโก้ในยุคที่เขาคุมทีมชาติไทย ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งมาก เมื่อเทียบกับชาติอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกียรติศักดิ์กำลังสร้างของเฟืองกับวานตวน ให้ดีเหมือนอย่างซนฮึงมินกับเคน เช่นเดียวกันกับมูรินโญ่ที่สร้างท็อปแนมฮอสเปอร์ โอ้โห คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันจริงอยู่ที่ว่าไทยมีปรัชญาความคิดทางด้านแท็กติก และยุทธวิธีมากกว่าเวียดนาม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือโค้ชเกียรติศักดิ์ต่างก็ดีมากๆด้วย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ถ้ามีครูดีนักเรียนก็เรียนเก่ง จะไม่ได้แชมป์ได้อย่างไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ตอนยุคที่เขาคุมทีมชาติไทยบอกเลยว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็เกลียดมากด้วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเกียรติศักดิ์มีความสามารถมากจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้สื่อต่างๆกำลังสุมฟาง แล้วก็เป่าไฟก้นหม้อหุงข้าวอีกครั้ง เดี๋ยวระวังมันจะไม่หม้อเอานะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คิดเห็นอย่างไรหากว่าอนาคตของเกียรติศักดิ์กลายเป็นโค้ชของทีมชาติเวียดนาม ไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งและรูปแบบการเล่นของทีมชาติเวียดนาม จะเทียบได้กับมิสเตอร์ปาร์คหรือเปล่านะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณสมบัติของโค้ชสำหรับฮองอันไลนั้น มันคือสิ่งสำคัญของศักยภาพทักษะทีมชาติเวียดนาม คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ บอกเลยว่าผมรู้สึกเกลียดซิโก้มากในยุคที่เขาคุมทีมชาติไทย แต่ว่าผมชอบเขาในยุคที่เขาเป็นนักเตะนะ <laughs> เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังยังไงบอกไม่ถูกนะฮะ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ นี่คือสิ่งที่ว่าทำไมซิโก้ไทย ถึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเวียดนาม ทั้งในยุคที่เขาเป็นนักเตะแล้วก็โค้ชทีมชาติ และนี่ก็เป็นบทความจากทางสื่อของเวียดนามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามหลังได้อ่านบทความที่วูเทียนทานอดีตของโค้ชไซง่อน เอฟซี ได้ออกมาชื่นชมโค้ชซิโก้ หลังพาทีมทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของศึกวีลีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Give it a try. Even if you're too blind to see, and even if you look right through me, I never thought it would be easy. Say the words, say, say the words. Even if the world stops breathing, and every beating heart stops beating, nothing's gonna stop this feeling.